วัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะไปส่งโน้ตบุ๊กที่เซ็นทรัลนะคะ ลูกค้าก็รอตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้ไปส่งเลย ตอนนี้ก็กำลังจะไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็อัดคลิปเหมือนกันค่ะ นะคะ แล้วก็อยู่โรงจอดรถอยู่นะคะ แล้วก็จะเข้าไปข้างในนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ เอ่อ ขอดูรถแป๊บนะคะ มองไม่เห็นหน้าเลยค่ะ เพราะว่าลมมันแรงมากเลยนะคะ แล้วก็กำลังจะเข้าไปแล้วค่ะ กำลังเดินอยู่นะคะ มืดมากเลยค่ะ
ขอ
นี่ค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปนะคะ
ไม่สะดวก
ก่อนเข้าก็ต้องสแกน
ให้ความร่วมมือ
ก่อนนะคะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านสแกน
แล้วพบกันนะคะ
คิวอาร์ Code ไทยชนะเพื่อเช็คอินก่อนเข้าศูนย์การค้าหรือท่านใดที่ไม่สะดวกรบกวนลงทะเบียนณจุดลงทะเบียนครับ
เราก็จะส่งโน้ตบุ๊กที่ อุบลคอมพิวเตอร์ชั้นสองนะคะติดกับศูนย์เอ ไอเอสนะคะ ขอลงทะเบียนแป๊บนึงนะคะ
และเมื่อใช้บริการภายในศูนย์การค้าเรียบร้อยแล้วขอความร่วมมือสแกนคิว
ค่ะเข้าไปนะคะ
อาร์ Code ไทยชนะหรือลงทะเบียนอีกครั้งเพื่อเช็คเอาท์ออกจากศูนย์การค้า
เราก็จะตรวจวัดไข้ก่อนก่อนเข้าไปนะ ค่ะแล้วก็ตรวจวัดไข้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หายแล้วค่ะ ปลอดภัยค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินแป๊บนึงนะคะ แอร์เย็นมากเลยค่ะ ตามไปเลยจ้า ไปกันค่ะ ไปกัน นี่นะคะ เราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นสองนะคะ กำลังขึ้นไปบันไดเลื่อนไปชั้นสองค่ะ แป๊บนึงนะคะ เราขึ้นบันไดเลื่อนเลย ค่ะ เราก็ถึงชั้นสองแล้วนะคะ อีกนี่เราก็จะถึงร้านแล้วค่ะ นี่นะคะ นะคะร้านก็จะอยู่ข้างหน้าตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะเข้าไปส่งของในร้านกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ แล้วก็จะส่งของให้พี่พนักงานนะคะ แล้วก็จะรอเอากระเป๋า แล้วก็ส่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับนะคะ นี่ก็บรรยากาศในร้านนะคะ เราจะกลับแล้วนะคะ มาเร็วไปเร็วค่ะ ร้อนมากค่ะ เราก็ถึงร้านแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย